สวัสดีจ้า จิดาภา in Finland สิพามานั่งรถชมวิวเนาะจ้า มื้อนี้อากาศติดลบจ้า ติดลบ 24 องศา รถสตาร์ทบ่ค่อยติดเนาะจ้า ปรากฏว่าเครื่องไม่ค่อยดี แบตเตอรี่มีปัญหาจ้า ก็เลยได้นั่งรถชมวิวจ้า อากาศมันก็เย็นโพดโพจ้าพี่น้อง รถก็เลยมีปัญหานิดหน่อย พ่อใหญ่ก็เลยพาขี่รถอ้อมเมืองจ้า เพิ่นว่าอุ่นเครื่องรถสักหน่อยว่าซั้น จิดาภาก็เลยได้โอกาสชมวิวไปนำกันจ้า เข้าฮอดหน้าหนาวก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้องเอ้ย เย็นก็เย็นโพดโพบักโมบักแตง อากาศก็ติดลบสูงคักจ้า 24 องศาเนาะ ติดลบมื้อนี้จ้า ค่อนข้างสิมีปัญหาในการสตาร์ทรถยามมื้อเช้าจ้า บางคนก็สตาร์ทไว้โดนเด้พี่น้อง กว่าเขาสิออกจากบ้านได้ เขาก็สิสตาร์ทรถไว้ให้เครื่องมันอุ่นซะก่อนจ้า บ่ซั้นแล้วเครื่องมันบ่ทำงานจ้า พวกแบตเตอรี่ พวกอิหยังต่างๆเนาะจ้า ก็สิเป็นเลือนๆลางๆ ก็สิทำงานบ่เต็มที่จ้า ปีนี้รู้สึกว่าอากาศสิเย็นกว่าปีที่แล้วคักหลายเติบจ้า เพราะว่าปีนี้ช่วงเดือนมกราเนาะจ้า อากาศสิบ่เคยติดลบสูงคักปานนี้จ้า แต่ว่าตกมาปีนี้ขึ้นมาฮอด 20 องศา ถือว่าหนาวจัดเลยจ้าปีนี้ หนาวอย่างมากเลย อยู่มาหลายปีแล้วก็บ่ชินจักเทื่อพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดค่อยสิชินกับอากาศหนาว จิดาภาแล้วก็บ่ชินจักเทื่อ อากาศเย็นมายามใดก็สั่นงอกๆเข้าโลดจ้า อยากเก็บเสื้อผ้าหอบกระเป๋าเมือบ้านเฮาโลดจ้าพี่น้อง ฮอดยามอากาศเย็นๆ อากาศหนาวคักจั่งซี้ อยากหนีไปอาบแดดอยู่บ้านเฮาเนาะจ้า แต่ว่าก็ไปบ่ทันได้เนาะจ้า ติดภารกิจมากมาย บ่ทันได้เตรียมโตเนาะจ้า เอาไว้เจอกันปีหน้า หอบผ้าหนีแท้ๆล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทนเอาจักหน่อยก่อนจ้าพี่น้อง ทนไปอยู่ไป ก็หมุ่นอยู่ไปจั่งซี้ล่ะจ้า หนาวปานใดก็อยู่ให้ได้ คนอื่นเขาก็อยู่ได้ เราก็ต้องอยู่ได้เหมือนกัน แม่นบ่จ้า กว่าสิออกจากบ้านได้พี่น้องเอ้ย แต่งโตแน่นเปรี๊ยะ หันใจก็บ่ได้ เพราะว่าใส่เสื้อผ้าหลายชั้นหลาย หายใจบ่ออกจ้าพี่น้อง ถ้าบ่แต่งแบบนั้นมันไปบ่ได้เด้อจ้า ไปไม่ได้เลย เพราะว่าเฮาก็ต้องให้ร่างกายเฮาอบอุ่นไว้ก่อนเนาะจ้า หัวต้องอุ่น มือต้องอุ่นเนาะจ้า ทุกสัดส่วนของร่างกายต้องอุ่นไว้ก่อนจ้า ยามไปขึ้นรถเมล์เด้อจ้า บัดทีนี้ พอตั้งแต่ขึ้นรถเมล์ไปแล้วเนาะ บางคนเขาก็เหลียวเบิ่งเนาะจ้า เขาก็เหลียวเบิ่งเฮา เทิงผ้าพันคอ เทิงหมวกฮูดเนาะจ้า เทิงไอ้เสื้อใหญ่เนาะ เฮาก็คลุมลงไปเนาะจ้า ขึ้นไปนั่งอิงติ่งเทิงรถเมล์ก็แล้วแต่ผู้ใดสิเหลียวเบิ่ง ข้อยก็บ่งึดคือเก่าจ้า บางคนเพิ่นแต่งโตแบบห่วงสวยเนาะจ้า เพิ่นก็ใส่ถุงน่องบางๆ แล้วก็ใส่กระโปรง บัดทีนี้เฮาก็คิดในใจเนาะจ้า เฮาก็เหลียวเบิ่งว่าจั่งใดเขาเจ้าบ่หนาว บัดเหลียวเบิ่งเจ้าของแล้วปานแหนมเนาะจ้า จะว่าจักชั้นปานนั้นก็ยังหนาวอยู่ ก็งืดงืดเขาเจ้าเนาะจ้า ที่เขาแต่งโตแบบนั้น ก็บ่แม่นผู้ใดดอกจ้า ก็คนบ้านเฮานี่ล่ะจ้า แต่ว่าเฮาก็แล้วแต่เขาเนาะจ้า แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคน เขาบ่หนาวก็ซ่ามเขาเถาะเนาะจ้า เฮาหนาวเฮาก็แต่งตัวอบอุ่นไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนจ้า เว้าเรื่องหนาวมันบ่แล้วง่ายเด้พี่น้อง แฮ่งเว้าแฮ่งยาว เว้าบ่ฮู้จักจบ เป็นจนกว่าสิเบิดหน้าหนาวพู้นล่ะจ้า ไปทางใดก็มีแต่ความเย็นความหนาวเนาะจ้า ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้า ก็อยากเอาภาพมาฝาก เอาบรรยากาศหนาวๆมาฝากพี่ฝากน้อง ให้เบิ่งนำกันเนาะจ้า ว่ามันสิเย็นคักปานใด แต่ว่าพวกอยู่นี่ก็บ่ชินคือเก่าล่ะจ้า พวกอยู่ทางกับหิมะเนาะจ้า จั่งใดก็บ่ชินจ้า ไม่มีวันชินแน่นอนจ้า ผู้ลางคนเพิ่นก็สิสมน้ำหน้าพวกอยู่เมืองหนาวเนาะจ้า เพิ่นก็สิว่า ฮู้ว่ามันหนาวพากันแล่นไปอยู่เฮ็ดหยัง คือบ่คืนมาอยู่บ้าน เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้ล่ะจ้า แต่ว่าเฮาก็บ่อยากได้มาอยู่ดอกจ้า เพราะว่าเฮาก็ ผู้ใดก็อยากอยู่บ้านเจ้าของล่ะเนาะจ้า ถ้ามีอยู่มีกิน มีเงินใช้ มีทุกอย่างเพียบพร้อม ก็บ่มีผู้ใดอยากมาอยู่แบบนี้ดอกเนาะจ้า อยู่ไสก็คือกันล่ะเนาะจ้าพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็ว่า ก็จ่มว่าฮ้อนโพด ฮ้อนก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนสิล้มสิตาย ก็จ่มคือเก่าล่ะจ้า ฮ้อนก็จ่ม หนาวก็จ่ม มันบ่มีความพอดีดอกจ้า แม่นบ่ ในโลกนี้ไม่มีความพอดีสักอย่าง สรุปว่าก็พอๆกันเนาะจ้า ฮ้อนกับหนาวก็พอๆกัน แต่ว่าจั่งใดก็สู้บ้านเฮาบ่ได้คือเก่าล่ะจ้า แนวอยู่แนวกินเฮาก็ได้กินแบบสดๆ แบบสะดวกสบายเนาะจ้า อยู่นี่ได้กินตั้งแต่อาหารแช่แข็งเนาะจ้า เว้ามาแล้วก็ได้ กะลิโตนเจ้าของเนาะ ได้กินตั้งแต่อาหารแช่แข็งจ้า ขนาดอาหารแช่แข็งก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง คนกินแซ่บอยู่ไสก็แซ่บคือเก่า กินง่ายอยู่ง่าย อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ แม่นบ่จ้า จิดาภานี่กินแนวใดก็ได้เนาะจ้า อาหารแช่แข็งถึงมันสิแพง แต่ว่าเฮาก็กินได้เป็นบางครั้งเนาะจ้า เฮาก็บ่ได้กินซุมื้อซุมื้อ กินเฉพาะเวลาจำเป็นเนาะจ้า กินเฉพาะเวลาที่เราอยากกินเท่านั้น โดนๆกินเทื่อเนาะจ้า ประเภทอาหารแช่แข็ง ประเภทของแพงๆเนาะจ้า กินได้เป็นบางครั้ง สิบ่ให้กินอาหารไทยเลยก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง เป็นไปไม่ได้เลย ยังไงก็เป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยๆ จิดาภาต้องได้กินซุมื้อเนาะจ้า อันซุมื้อนี้ก็หมายถึงว่า กินอิหยังก็ได้ที่ให้มีรสชาติเป็นของไทยเนาะจ้า สิข้าวซาวแจ่วซื่อๆก็ถือว่าเป็นอาหารไทยเนาะจ้า ก็แบบนี้ล่ะจ้า ก็คือว่าลืมอาหารไทยไม่ลงเนาะจ้า ก็คิดซะว่าเฮากินดำเนินชีวิตเนาะจ้าพี่น้อง กินเพื่อดำเนินชีวิตต่อไป เราไม่ได้อยู่เพื่อกิน ก็อาจจะมีบางครั้ง เพราะว่าคนเฮามันก็ยังมีกิเลสตัณหาเนาะจ้า เรื่องกินมันก็เป็นเรื่องใหญ่บางครั้งเนาะ แต่ว่าเฮาก็กินแบบมีสติ กินได้บางครั้ง ไม่ได้กินใหญ่กินอวดจ้า ก็สิมีบางคนเนาะจ้า เพิ่นเห็นเวลาเฮากิน กินอาหารทะเล กินอาหารแพงๆเนาะ แพงก็แพงของอยู่เมืองนอกล่ะจ้า บ้านเฮาก็สิบ่แพงปานใด เพิ่นก็สิว่าเฮากินดีอยู่ดี กินหรูอยู่สบาย เพิ่นก็สิคิดว่าจั่งซั้นแหละจ้า เพิ่นก็สิว่าเฮามีเงินแม่นบ่จ้า แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว เราก็กินเท่าที่เรากินได้จ้า คนส่วนมากเนาะจ้า ก็สิคิดว่า คนที่มาอยู่เมืองนอกมีเงินมีทองเนาะจ้า ร่ำรวยเงินทอง มันบ่แม่นดอกจ้า มันเป็นแค่ความคิด แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ก็คนมีก็สิมีล่ะจ้า แต่ว่าคนบ่มีก็อยู่แบบธรรมดานี่ล่ะจ้า หาเช้ากินค่ำประทังชีวิตไปเนาะจ้า บางคนก็คิดว่าแต่เฮามีเงินจ้า คิดว่าเรามีเงิน ก็จอบสิมายืมแต่เงินเด้พี่น้อง เว้ามาแล้วก็นาย เว้าเรื่องยืมเงินเนาะจ้าพี่น้อง เงินเฮาก็มีอยู่ดอกจ้า พอได้ใช้ได้สอย แต่ว่าเฮาก็บ่มีพอให้ผู้ใดยืมเนาะจ้า ลำพังเฮาหาเลี้ยงครอบครัว เฮาก็พอได้เลี้ยงได้เจียกันเนาะจ้า คนในครอบครัวเฮา แต่ว่าเฮาก็บ่พอสิได้แบ่งปันให้คนอื่นได้ยืมเนาะจ้า เพราะว่าอยู่เมืองนอกเฮาก็ต้องเก็บต้องออมติดโตไว้เนาะจ้า เวลาลำบากมาไม่มีใครหน้าไหนช่วยเราได้จ้า คุยไปคุยมาก็เบิดเวลาแล้วจ้าพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่เด้อจ้า เดี๋ยวเฮาก็สิมาคุยกันใหม่เนาะ มีเรื่องราวสนุกๆมาเว้าสู่กันฟังเนาะจ้า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จิดาภาแหน่เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้า เรามาคุยกันต่อเนาะจ้า ขอบคุณจ้า ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจจิดาภา in Finland ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อจ้า ร่ำรวยเงินทองทุกๆคน ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า